มีงานวิจัยที่บอกว่าการไม่ซักหมอนที่ใช้ต่อเนื่อง สามถึงเจ็ด วันเนี่ยเป็นแหล่งสะสมของแบคทีเรีย เหมือนเรากำลังนอนอยู่บนฝาชักโครกดีๆนี่เอง อาจจะส่งผลต่อสุขภาพให้เราไม่สบายได้โดยไม่รู้ตัว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Healthy Living by บุตรนะคะ บุตรเป็นโค้ชสุขภาพและลำไส้เจ้าตำรับ Food Combination แห่งเมืองไทย เจ้าของเพจ Healthy Living by บุตรค่ะ ที่ผ่านมาบุตรก็ช่วยเหลือผู้หญิงมาหลายพันคนให้สุขภาพดีขึ้น โดยที่ไม่พึ่งยา แล้วตัวบุตรเองก็ไม่ได้ทานยามานานกว่า สิบ ปีค่ะ วันนี้นะคะ บุตรก็จะมาแชร์ถึงประสบการณ์ตรงของบุตรเลย ซึ่งหลายๆ คนมองข้ามเหมือนกันค่ะ และส่งผลร้ายแรงต่อสุขภาพของเรา ในขณะที่สายสุขภาพหลายๆ คนนะคะ โฟกัสที่การกินกับการออกกำลังกาย แต่ว่าดันละเลยสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ค่ะ ซึ่งส่งผลสำคัญมากๆต่อสุขภาพของเรานะคะ เพราะว่าสิ่งที่สัมผัสต่อผิวเนี่ยดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดเช่นเดียวกับอาหารที่เรากิน มีงานวิจัยที่บอกว่าการไม่ซักหมอนที่ใช้ต่อเนื่อง สามถึงเจ็ด วันเนี่ยเป็นแหล่งสะสมของแบคทีเรีย เวลาเราเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยค่ะ เราไม่มีทางรู้เลยค่ะว่าโรงแรมอ่ะเขาสะอาดจริงหรือเปล่า เขาซักผ้าจริงหรือเปล่า เพราะบางอย่างเราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาค่ะ และอย่างหมอนที่เรานอนอยู่เนี่ยค่ะ อาจจะส่งผลต่อสุขภาพให้เราไม่สบายได้โดยไม่รู้ตัว เมื่อก่อนนะคะ เวลาบุตรเดินทางทีไรบุตรก็จะมีสิวขึ้นหน้าตลอดเลยค่ะ แล้วก็มีผดขึ้นที่หลัง แล้วก็จะมีอาการคันๆหลังค่ะ หลายๆ คนก็จะสังเกตนะคะ ว่าแบบเออเมื่อก่อนทำไมบุตรคันหลังบ่อยจัง ตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยเราอยู่ต่างที่อยู่ต่างจังหวัด มันอาจจะมีน้ำไม่สะอาดอะไรแบบนี้ แต่เฮ้ยจริงๆมันไม่ใช่นี่ เพราะว่าอยู่กรุงเทพก็เป็นค่ะ เพราะครอบครัวบุตรเนี่ยชอบ staycation มาก คือไปนอนที่โรงแรมค่อนข้างบ่อย แล้วบุตรก็ยังมีปัญหาที่ยังคันอยู่ค่ะ แล้วมารู้ตัวอีกทีคือนึกได้ว่าเหมือนเรากำลังนอนอยู่บนฝาชักโครกดีๆนี่เอง ทั้งทั้งที่นอนบนหมอน ไม่ว่าจะนอนโรงแรมหรูแค่ไหนก็ไม่สามารถการันตีได้เลยค่ะว่าสะอาดจริง เป็นเหตุผลที่บุตรมาเจอ Virabac ซึ่งเป็นนวัตกรรมปลอกหมอนที่ช่วยป้องกันและยับยั้งแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเทคโนโลยีฝังนาโนซิงลงในเส้นใยออกมาเป็นผ้าคลุมหมอนและมีประสิทธิภาพคงทนถาวรตลอดอายุการใช้งาน
แล้ววิธีการทำงานของนาโนซิงค์ เขาจะปล่อยประจุออกมาจากความชื้นบนผิวเรา แล้วจะทำปฏิกิริยาจนกลายเป็นไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ หรือที่เรียกว่ายาฆ่าเชื้อนั่นเองค่ะ ซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อผิว แต่จะไปช่วยยับยั้งการสะสมของแบคทีเรีย เชื้อไวรัส แถมยังช่วยลดกลิ่นอับได้ดีอีกด้วย
เนื้อผ้าเปรียบเสมือนยาฆ่าเชื้ออ่อนๆที่สัมผัสบนผิวเราก็ไม่เป็นอันตราย ป้องกันแบคทีเรียเข้าสู่ร่างกายได้ค่ะ
มีงานวิจัยยับยั้งแบคทีเรีย เก้าสิบเก ก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และไม่เป็นพิษต่อเซลล์ผิวมนุษย์ด้วยค่ะ
ทำให้ผิวหรือแผลที่บุตรเคยเป็นเนี่ยนะคะ สิวต่างๆเนี่ยหายและกลับมาสวยเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งปลอกหมอนนี้อะค่ะก็สามารถถอดแล้วก็ใส่ง่าย สะดวกมากๆเหมือนใส่เคสโทรศัพท์เลยค่ะ สามารถซักตากแดดได้และที่สำคัญเบาสบายพกพาสะดวกด้วยค่ะ คราวนี้ก็สามารถเที่ยวพักผ่อนได้อย่างสบายใจ หรือจะใช้ที่บ้านก็ได้นะคะ
บุตรชอบมากเลยค่ะ เพราะบุตรไม่ได้สระผมทุกวัน เวลานอนก็รู้สึกปลอดภัย มีหลายคนเลยค่ะ ที่เคยผมร่วงจากแบคทีเรียในหนังศีรษะ แล้วผมร่วงน้อยลงเมื่อมาใช้ปลอกหมอนอันนี้ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือแบบเราสามารถซักได้เหมือนเราซักผ้าปกติเลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องซักหมอนหรือเอาหมอนไปตาก คือบางคนนอนน้ำลายยืดเนี่ยนะคะ ก็จะเดือดร้อนวุ่นวายไปหมดเลย แต่พอมาใช้ Virabac นี้นะคะ สบายเลยค่ะ เอาแค่สิ่งนี้ไปซักเลยจ้ะ แนะนำทุกคนมาใช้กันนะคะ
ถ้าเกิดใครนะคะสนใจตอนนี้หน้าเว็บ Virabac ราคา สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท พิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ค่ะ ซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง ราคาเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ที่เพจ Virabac Thailand เลยนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติม ไลน์ at Virabac หรือโทร ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ สอง เก้า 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 ค่ะ
วันนี้บุตรมาแชร์ประสบการณ์ของบุตรที่บุตรเคยเจอนะคะ เพราะอยากให้ทุกคนเนี่ยค่ะดูแลสุขภาพจากข้างในแล้วก็ข้างนอกด้วยค่ะ ด้วยอายุที่มากขึ้นทุกวันเราก็ยิ่งต้องดูแลสุขภาพมากขึ้นทุกวันนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าชอบบุตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Healthy Living by บุตรนะคะ แล้วอย่าลืมกด subscribe ไปด้วยนะคะ ใครดูแล้วมีคอมเมนต์ความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์แชร์กันมาค่ะ